‘หนุ่ม-แท่ง พาทัวร์ วัดกลางบางแก้ว พร้อมกินก๋วยเตี๋ยวเจ้าเด็ดบรรยากาศชิลๆจังหวัดนครปฐม สัปดาห์นี้รายการ ‘หนุ่ม-แท่งอารามทัวร์ พบกับสองพิธีกรหนุ่มคงกระพันแสงสุริยะและแท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง พาไปที่วัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมชวนกราบหลวงปู่บุญเจ้าตำรับเหรียญเจ้าสัวและเบี้ยแก้ของท่านที่ไม่เป็นสองรองใคร พร้อมทั้งพาไปขอพรหลวงพ่อโตพระประธานในอุโบสถ ซึ่งเป็นพระเก่าแก่อยู่คู่กับวัดกลางบางแก้ว ที่มีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์มาอย่างยาวนาน นอกจากนี้ยังพาทัวร์ถ้ำที่หลวงปู่บุญชอบมานั่งกรรมฐาน มณฑปรอยพระพุทธบาทจำลอง ต่อกันด้วยอนุสาวรีย์ประดิษฐานรูปหล่อบุรพาจารย์ของวัดกลางบางแก้ว ที่ภายในประดิษฐานรูปหล่อบุรพาจารย์ของวัดกลางบางแก้วทุกองค์ และชมพิพิธภัณฑ์พระพุทธวิถีนายก พลาดไม่ได้กับวัตถุมงคลหลวงปู่บุญ ล้วนทรงพุทธานุภาพเป็นที่ยอมรับและ นิยมสะสมของบรรดาลูกศิษย์ลูกหาไม่ว่าจะเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวรุ่นแรก หรือจะเป็นพระพิมพ์เศียรโล้นสะดุ้งกลับที่มีส่วนผสม ของผงยาจินดามณีอันโด่งดังหรือแม้แต่เบี้ยแก้ของท่านก็เป็นของหายาก และเป็นที่หวงแหนของผู้ที่มีครอบครองทั้งสิ้น ปิดท้ายอร่อยรอบวัดที่ร้านนั่งห้อยขานครชัยศรีร้านก๋วยเตี๋ยวที่บรรยากาศสุดฟิน นั่งรับลมเย็นๆห้อยขาปล่อยตัวปล่อยใจไปกับธรรมชาติ เมนูเด็ดต้องยกให้ก๋วยเตี๋ยวที่เครื่องล้นชาม อีกทั้งเมนูอาหารจานเดียว ขนมหวานเครื่องดื่มก็มีบริการมาร้านนี้ฟินทั้งบรรยากาศและอาหารที่แสนอร่อย โดย‘หนุ่ม-แท่งเผยถึงความประทับใจในวันนี้ว่า หลวงปู่บุญถือเป็นอีกหนึ่งเกจิที่ผู้คนศรัทธากันทั้งประเทศ ประชาชนมากราบท่านที่วัดไม่ขาดสาย เชิญชวนนะครับ ใครผ่านมานครปฐมวัดกลางบางแก้วเป็นอีกหมุดหมายที่ไม่ควรพลาดเลยทีเดียวครับ และสัปดาห์หน้าเราจะพาไปทัวร์ที่วัดไหนต่อต้องรอติดตามชมให้ได้นะครับ ไปเที่ยวพร้อม‘หนุ่ม-แท่งในรายการ ‘หนุ่ม-แท่งอารามทัวร์ วันเสาร์ที่วันที่ 5 เมษายนนี้เวลา 13:20 น.ทางช่อง 7 HD กด 35 ดูย้อนหลังได้ที่ bugaboo.tv และ YouTube CH7HD และติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวรายการต่างๆได้ทางช่อง 7 HD ดูทีวีกด 35 สดออนไลน์ bugaboo.tv และช่องทางออนไลน์ CH7HD Facebook IG X YouTube และ CH7HD Entertainment Facebook IG และเว็บไซต์ คงกระพันแสงสุริยะ ชื่อเล่น หนุ่ม เกิดเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม พ.ศ. 2516 51 ปี เป็นนักแสดงพิธีกรชาวไทย พิธีกรรายการศักดิ์สิทธิ์คงกระพัน บางอ้อ แฟ้มสืบสวนล่าเรื่องเด็ดเจ็ดย่านน้ำ เรื่องจริงผ่านจอ ล่าท้าแปลก ย้อนรอย สืบ จารึกไว้ในแผ่นดิน พื้นที่สีแดง ละครหลอนเดอะซีรีส์ และผลงานเพลงมากมายในสังกัดแกรมมี่กับวงพลพรรครักเอย ปี 2547 และเคยมีผลงานเพลงของตัวเองมาชุดหนึ่งด้วยในปี ศ. 2538 สังกัดสโตนเอนเตอร์เทนเมนต์ ชื่อชุดหนุ่มคงกระพันมีเพลงที่ได้รับการโปรโมทคือ บาทเดียวและจากนี้และตลอดไปมีผลงานอินดี้อีกหนึ่งชุดมีชื่อว่า Slash มีเพลงที่ได้รับการโปรโมทคืออย่างช้างช่องว่างระหว่างดวงดาว